บทที่13วิญญาณโลหิต มิคิดเลยว่าข้าจะพลาดเช่นนี้ เจ้าของแผงค้าก้าวเดินไปตามตรอกเปลี่ยว พร้อมแบกถุงสัมภาระบนบ่า มีเอื้อนเอ่ยถ้อยคำมีเพียงเสียงถอนใจแผ่วเบา เสียงหนึ่งพลันดังจากเบื้องหลัง ท่านเจ้าของ โปรดรอก่อน เขาสะดุ้งเฮือกแล้วหันกลับไปเห็นจั๋วฟานก้าวเข้ามา เป็นเจ้าที่ช่วยเปิดโปงหยกปลอมของข้าเมื่อครู่ ชายผู้นั้นจำเขาได้ในทันที มีธุระอันใดหรือ จั๋วฟานยิ้มบางแล้วเอ่ยเสียงเรียบฮ่าฮ่าฮ่า ข้าชอบหยกดำของท่านนัก พร้อมจ่าย10ศิลาวิญญาณเพื่อมัน สายตาเขาเหลือบมองถุงของชายผู้นั้น เจ้าของแผงค้าพึมพำครู่หนึ่ง ก่อนมองจั๋วฟานด้วยแววประหลาด ท่านก็รู้ว่ามันปลอม แล้วเหตุใดท่านจึงยอมจ่ายถึง10ศิลาวิญญาณ คุณหนูผู้นั้นยังกล่าวว่ามันมีค่าเพียง3จั๋วฟานส่ายหน้า แม้จะเป็นของเทียม แต่มันก็ยังหลอกตาได้ ข้าอาจขายมันเป็นหยกแท้ก็เป็นได้ โอ้ เช่นนั้นเจ้าคิดจะล่อลวงผู้อื่น ชายผู้นั้นพยักหน้าเข้าใจ พลางกวาดตามองรอบด้าน ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ราคาย่อมมิใช่10ศิลาวิญญาณอีกต่อไป แล้วเจ้าต้องการเท่าใด ดวงตาจั๋วฟานหรี่ลง แฝงด้วยแววสังหาร อย่างน้อยก็50ชายผู้นั้นเผยด้านมืดของตนในทันที หากมิยินยอม ข้าจะหาผู้ซื้อเอง และขายมันในราคา100เพราะคำพูดของจั๋วฟานทำให้เขาตระหนักได้ว่า ผู้ที่แยกหยกแท้ออกจากปลอมได้นั้นหายากยิ่ง เขาสามารถหลอกขายเองและกอบโกยทรัพย์มหาศาล เจ้าจะซื้อหรือให้ข้าหาผู้อื่น เมื่อเห็นสีหน้าของจั๋วฟาน เขารู้ว่าอีกฝ่ายนี้ได้มีศิลาวิญญาณมากนัก แต่ก็นั่นหาได้เป็นปัญหา เพราะเขายังมีทางเลือกเดินจากไปและหาผู้โง่เขลามาหลงกล เดี๋ยวก่อน ทันทีที่เขาก้าวจากไป มือหนึ่งคว้าบ่าเขาแน่นราวกรงเล็บเหล็ก เสียงร้องเจ็บปวดดังลั่น ท่านเจ้าของ อย่าได้โลภเกินไป จั๋วฟานเอ่ยเย็นชา หึ แล้วอย่างไร หยกนี้เป็นของข้า ข้าจะขายเท่าใดก็ได้ เสียงของเขาขาดห้วง เมื่อปราณดำแทรกเข้าสู่ร่าง ร่างกายพลันดำสนิท ก่อนสายลมจะพัดกระจายเป็นผงธุลีของเขาไป จั๋วฟานผ่อนลมหายใจ รู้สึกได้ว่าพลังปราณเพิ่มขึ้นเล็กน้อย บัดนี้เขาก้าวสู่ขอบเขตควบรวมลมปราณขั้นแรก การสังหารเจ้าของแผงค้าผู้มีเพียงขอบเขตสร้างรากฐานขั้น7หาได้เพิ่มพลังของเขาได้มากนัก เดิมเขาเพียงคิดจะแลกเปลี่ยน แต่ความโลภของอีกฝ่ายบีบให้เขาต้องลงมือ จั๋วฟานหยิบหยกดำแล้วกลับสู่โรงเตี๊ยม เขามิได้หลงไหลการสังหาร แต่บางคนกลับหลงไหลในการแสวงหาความตายด้วยตนเอง เมื่อกลับถึงโรงเตี๊ยม เขามอบถุงหนึ่งให้หัวหน้าผาง เท่าผางนี่ของเจ้า หัวหน้าผางรับมาอย่างงุนงง อ้าว ศิลาวิญญาณ10ก้อนยังอยู่ครบ เจ้ามีได้ซื้อหรือ จั๋วฟานเพียงยิ้ม ชายชราผู้นั้นใจดีนัก เขามอบให้ข้าโดยไม่คิดราคา เมื่อกล่าวเสร็จจั๋วฟานก็กำชับ เท่าผาง เฝ้าประตูห้องข้า อย่าให้ผู้ใดเข้ามาเด็ดขาด แม้หัวหน้าผางจะฉงน แต่เพราะบัดนี้ทั้งสองสนิทดุจสหาย เขาจึงนั่งเฝ้าหน้าประตูโดยมิเอ่ยถาม จั๋วฟานรับรู้ทุกสิ่งหลังประตู พลันยิ้มพอใจ เขาโชคดีที่ได้พบกับผู้ภักดีเช่นนี้ จากนั้นเขาก็วางหยกดำลงบนโต๊ะ แล้วปล่อยปราณดำแผ่ซ่านออกมา ปัง ผิวหยกแตกกระจาย เผยให้เห็นแสงแดงฉานราวโลหิตด้านใน มันไม่ใช่หยกดำอีกต่อไป แต่กลับเป็นหยกโลหิตที่ส่องประกายวูบวาบราวจังหวะชีพจร ข้ารู้แล้ว สิ่งนี้คือวิญญาณโลหิต จั๋วฟานกลืนน้ำลาย ใบหน้าพยายามกดกลั้นความปิติ วิญญาณโลหิต มันกำเนิดจากศิลาใดก็ได้ เงื่อนไขเพียงอย่างเดียวนั่นคือต้องอาบโลหิตมนุษย์นับล้าน แล้วดูดซับพลังสุริยันจันทรานับพันปี มันจึงจะก่อรูปขึ้นได้ มันคือสมบัติสูงสุดของผู้บำเพ็ญฝ่ายมารมิอาจหาได้ง่ายดาย ผู้ฝึกตนสามารถใช้วิญญาณโลหิตในการสร้างทารกโลหิต ในการต่อสู้ ทารกโลหิตจะดูดกลืนโลหิตศัตรูแล้วสังหาร อีกทั้งมันเติบโตไปพร้อมผู้ฝึกตน หากจัวฟานแข็งแกร่งพอ แม้แต่จักรพรรดิก็ยังมิกล้าต่อกร ตามบันทึกในคัมภีร์เก้าห้วงนรก เคยมีจอมมารโบราณนามจอมมารโลหิต ฝึกทารกโลหิตจนถึงขอบเขตเซียน แม้จักรพรรดิทั้ง10แห่งยุคโบราณก็ยังมิกล้าตั้งตนเป็นศัตรู จอมมารโลหิตหลงตนว่ามีอาจพ่าย จึงได้ท้าประลองกับจักรพรรดิเก้าห้วงนรกเพื่อชิงตำแหน่งจอมมารสูงสุด การต่อสู้นั้นยืดเยื้อยาวนานทำให้จักรพรรดิเก้าห้วงนรกได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ยังเอาชนะได้เพียงครึ่งกระบวน ทว่าจักรพรรดิเก้าห้วงนรกกลับได้เคล็ดลับการบ่มเพาะทารกโลหิตจากจอมมารโลหิต และปรับปรุงรวมเข้ากับเคล็ดแปรจิตอสูร แม้เขาจะมิอาจบ่มเพาะทารกโลหิตได้ทันเวลา แต่เคล็ดนั้นยังคงอยู่ จัวฟาน จักรพรรดิมารผู้หวนคืน เขาไม่คาดคิดเลยว่าหลังจากเกิดใหม่จะได้โอกาสสร้างทารกโลหิตเช่นนี้ หากชาติก่อนเขามีมัน แม้แต่เซียนเหล่านั้นก็หาใช่คู่ต่อกรกับเขา ความคิดนั้นทำให้เขาแทบอดใจไม่ไหว พลันยกข้อมือเตรียมเฉือนเพื่อหยดโลหิตลงบนหยกโลหิต จบตอน